อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นปีที่ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกนะคะ เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ คือตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ ของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ค่ะ โดยเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 โดยไม่มีการทด และการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 โดยไม่มีการทดค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การบวกจำนวนนับนะคะ ที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 โดยไม่มีการทดนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาค่ะ ก็คือวิษณุมีเงินฝากนะคะ ในธนาคาร 3,241 บาท ต่อมาเขาฝากเพิ่มอีก 4,325 บาท วิษณุมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาต้องการที่จะกำหนดให้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมแทนตัวไม่ทราบค่านะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น 3,241 นะคะ บวก 4,325 และใส่เครื่องหมายเท่ากับและช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูวิธีคิดกันค่ะ การบวกจำนวน 2 จำนวนนะคะ ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ บวกกัน วันนี้คุณครูก็จะมาทดลองการบวกให้ดูนะคะจำนวนที่เป็นหลักเดียวกันบวกกันนะคะ เราจะเริ่มที่หลัก10ก่อนนะคะหลักหน่วยก่อนนะคะ ขอมาอัพค่ะ หลักหน่วยก่อนนะคะ1บวก5ได้6นะคะ4บวก2ได้ ต่อมาเป็นหลัก10นะคะ4บวก2ได้6ค่ะ หลักร้อยค่ะ2บวก3ได้5และสุดท้ายค่ะ หลักพันค่ะ3บวก4ได้7ดังนั้นนะคะ วิษณุจึงมีเงินฝากทั้งหมด 7,566 ค่ะ วิษณุมีเงินฝากทั้งหมด 7,566 นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ อาสมาทำสวนส้มค่ะ 3 แห่งเก็บส้มได้ 2,134 ผล 3,512 ผล และ 4,243 ผล สวนส้มทั้ง 3 แห่งนะคะ มีส้มรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้นะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยค่ะ 2,134 บวก 3,512 บวก 4,243 ค่ะ เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดเนี่ยสามารถทำได้ 2 แบบเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะบวกนะคะจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 บวกกันก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำทั้ง 3 จำนวนมาบวกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองบวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 บวกกันก่อนนะคะ โดยเราจะเริ่มจำนวนนี้เป็นจำนวนแรกนะคะ4บวก2ได้6 3บวก1ต่อมาจำนวนนี้นะคะ3บวก1ได้4ค่ะ ต่อไปค่ะ1บวก5ได้6ค่ะ2บวก3ได้5หลังจากที่เราหาจำนวน ผลบวกของจำนวนที่1กับจำนวนที่2ได้แล้วนะคะเราก็จะนำผลบวกนั้นค่ะมาบวกกับจำนวนที่3นะคะก็จะกลายเป็น เริ่มที่จำนวนนี้ก่อนเลยนะคะ6บวก3ได้9ค่ะต่อมาค่ะจำนวนนี้ค่ะ4บวก4ได้8 6บวก2ได้8และ4บวก5บวก4ค่ะได้9นะคะ เราลองมาดูค่ะว่าถ้าเกิดเราบวกทั้ง3จำนวนรวมกันเนี่ยจะได้ผลลัพธ์เท่ากันหรือเปล่านะคะ4บวก2บวก3ค่ะทำได้9นะคะ3บวก1บวก4ได้8 1บวก5บวก2ได้8 2บวก3บวก4ได้9ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่ถูกต้องนะคะเราก็จะหาแล้วว่า เมื่อเราบวกนะคะก็จะได้จำนวนที่เท่ากันนะคะดังนั้นสวนส้มทั้ง3แห่งมีส้มรวมกันทั้งหมด 9,889 บาทอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะเป็นการฝึกทักษะค่ะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะการเขียนฝึกทักษะนะคะสามารถเขียนจำนวนจากรูปและหาผลบวกนะคะได้ดังนี้ให้นักเรียนนะคะดู ลูกคิดนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมของครูเลยนะคะซึ่งลูกคิดของครูเนี่ยจะมีหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะคะ ต่อมานะคะเราจะดูลูกคิดสี แดงค่ะอันนี้ดูเส้นนะคะลูกคิดสีแดงนะคะ จะแทนจำนวนที่1และลูกคิดสีน้ำเงินจะแทนจำนวนที่2นะคะลูกคิดสีแดงค่ะในหลักพันมี3นะคะ มี3ลูกนะคะในหลักร้อยมี2ลูกค่ะหลักสิบมี5ลูกและ หลักหน่วยค่ะมี3ลูก ก็จะกลายเป็น 3,253 ค่ะส่วนลูกคิดสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินหลักพันคือ มี3ลูกนะคะมี3เม็ด3ลูกนะคะ หลักร้อยนะคะมี3ลูกเหมือนกันนะคะมี3เม็ดเหมือนกัน หลัก10มี2นะคะและหลักหน่วยค่ะมี5เมื่อเรานะคะนำจำนวนมาบวกกันแล้วนะคะก็จะได้เป็น 6,578 แบบนี้เดี๋ยวเรานะคะไปลองทำกันนะคะใน แบบฝึกหัดนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีอยู่ในแบบฝึกหัดด้วยนะคะให้นักเรียนนะคะ ดูและทำไปพร้อมกันเลยนะคะ สามารถเปิดหนังสือทำพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ มาที่ข้อแรกค่ะ ลูกคิดสีแดงนะคะ ไม่มีนะคะในหลักพันนะคะ นักเรียนจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้คุณครูใส่เพื่อให้นักเรียนเห็นตัวหลักก่อนเนาะ แต่ว่าในการเขียนจริงเนี่ย หนูจะใส่เลข0ข้างหน้าหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปในหลักร้อยนะคะ มีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ หรือว่า 4 ลูก หลัก10มี2นะคะ หลักหน่วยดูเฉพาะสีแดงนะคะ นักเรียนหลักหน่วยมี 5 ค่ะ ต่อมาค่ะ บวกกับสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินหลักพันมี 4 นะคะ หลักร้อยมี 2 ค่ะ หลัก10มี 5 นะคะ และหลักหน่วยมี 1 ค่ะ เมื่อบวกนะคะ ก็จะนำ 5 มาบวกกับ 1 นะคะ เป็น 6 2 บวกกับ 5 เป็น 7 ค่ะ 4 บวก 2 เป็น 6 0 บวก 4 ค่ะ 0 บวกอะไร จำนวนไหนมาบวกกับ 0 ก็ได้เท่าจำนวนเดิมนะคะ ก็คือคำตอบก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 2 นะคะ หลักพันค่ะ สีแดงมี 1 หลักร้อยไม่มีใส่ 0 นะคะ หลัก10 โอ้โห เต็มแม็กเลยค่ะ มีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ มีทั้งหมด 6 เม็ดค่ะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ มี 2 ต่อไปนะคะ เราจะเอาสีน้ำเงินนะคะ มาบวกค่ะ สีน้ำเงินนะคะ หลักพันมี 3 ค่ะ หลักร้อยมี 4 ค่ะ หลัก10ไม่มีนะคะ และหลักหน่วยค่ะ มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมา รวมกันนะคะ 2 บวก 6 ได้ 8 6 บวก 0 ได้ 6 0 บวก 4 ได้ 4 นะคะ 1 บวก 3 ได้ 4 ข้อที่3ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หลักพันมีสีแดงนะคะ มี 4 หลักพันนะคะ สีแดงมี 4 หลักร้อยค่ะ มี 3 นะคะ ต่อมาค่ะ หลัก10ไม่มีนะคะ ใส่ 0 และหลักหน่วยค่ะ มี 2 นะคะ นำมาบวกค่ะ ในหลักพันสีน้ำเงินนะคะ มี 2 ค่ะ หลักร้อยนะคะ มี 5 ค่ะ หลัก10มี 1 2 3 4 5 6 นะคะ โอ้โห มี 6 อีกแล้วนะคะ และหลักหน่วยค่ะ มี 5 ค่ะ และเรานะคะสามารถนำมาบวกกันนะคะ ได้ ดังนี้ค่ะ 2 บวก 5 ได้ 7 นะคะ 0 บวก 6 ได้ 6 3 บวก 5 ได้ 8 4 บวก 2 ได้ 6 ค่ะ คำตอบก็คือ 6,867 นะคะ ค่ะมาต่อกันเลยค่ะ เรื่องที่2นะคะ คือเรื่องของการบวกจำนวนนับที่ผลบวกนะคะ ไม่เกิน 10,000 โดยไม่มีการทดค่ะ โดยคุณครูจะยกตัวอย่างมานะคะ บริษัทนำรุ่งขายสินค้านะคะ ในวันแรกได้เงิน 13,205 บาท วันที่2นะคะ ขายสินค้าได้เงิน 33,363 บาท รวม 2 วันนะคะ บริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้เงินกี่บาท สิ่งที่เขาต้องการนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คือกำหนดนะคะ ให้ช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวแทนไม่ทราบค่านะคะ เราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 13,205 บาท 12,205 นะคะ บวก 33,363 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ วิธีการคิดนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ คือการบวกจำนวน 2 จำนวนนะคะ โดยให้นำจำนวนโดยให้บวกนะคะจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ บวกกันนะคะ เราก็จะเริ่มที่จำนวนนี้นะคะ เป็นจำนวนแรก 5 บวก 3 ค่ะ ได้ 8 ค่ะ 0 บวก 6 ค่ะ ได้ 6 นะคะ 2 บวก 3 ได้ 5 ค่ะ 3 บวก 3 ได้ 6 1 บวก 3 ได้ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงสรุปได้ว่านะคะ บริษัทนำรุ่งนะคะ ขายสินค้าได้เงินทั้งหมด 4,656 40,000 ขอมาอัพนะคะ 46,568 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหน้าถัดไปค่ะ 13,201 นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ 13,201 บวก 24,362 บวก 31,425 ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวแทนไม่ทราบค่าค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ การบวกจำนวน 3 จำนวนนะคะ สามารถแสดงการบวกได้ดังนี้นะคะ โดยเราจะบวกทีละชั้นนะคะ 1 บวก 2 ได้ 3 นะคะ 0 บวก 6 ได้ 6 2 บวก 3 ได้ 5 3 บวก 4 ได้ 7 1 บวก 2 ได้ 3 ทีนี้เราก็จะนำจำนวนที่ 3 นะคะ จำนวนที่ 3 คือจำนวนนี้นะคะ ลงมาตั้งบวกค่ะ จำนวนที่ 3 คือ 31,425 นะคะ เมื่อบวกกันแล้วนะคะ โดยเราจะเอาผลบวกของจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 มาบวกกับจำนวนที่ 3 นะคะ 3บวก5ได้ 8 6บวก2ได้ 8 5บวก4ได้ 9 7บวก1ได้ 8 3บวก3ได้ 6 หรือว่านะคะเราจะบวกทีเดียวนะคะทั้งหมด 3 จำนวนพร้อมกันเลย โดยจะเอา1บวก2บวก5ได้ 8 0บวก6บวก2ได้ 8 2บวก3บวก4ได้ 9 3บวก4บวก1ได้ 8 1บวก2บวก3ได้ 6 แบบนี้นะคะก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะคือฝึกทักษะค่ะ โดยเรานะคะจะมาฝึกทักษะกันนะคะ นักเรียนสามารถนะคะเขียนจำนวนนะคะจากรูปและหาผลบวกได้นะคะ โดยดูจากลูกคิดนะคะ โดยลูกคิดสีแดงนะคะ เป็นจำนวนที่1นะคะ และลูกคิดสีน้ำเงินเป็นจำนวนที่2ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเพิ่มมานะคะเป็นหลักหมื่นก่อนหน้านี้เราทำหลักพันไปแล้วใช่ไหมคะ หลักหมื่นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะคะ 12,131 นะคะ บวกกับ 34,000 บวกกับ 34,722 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 46,853 ค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อที่ 1 ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถดูนะคะ นักเรียนนะคะสามารถดูได้นะคะในหน้าที่ 49 ค่ะ มาดูนะคะ หลักหมื่นค่ะ สีแดงมี 2 หลักพันสีแดงมี 2 หลักร้อยสีแดงมี 2 หลักสิบสีแดงมี 2 หลักหน่วยสีแดงมี 3 ค่ะ แล้วก็มาบวกกับสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินหลักหมื่นมี 2 หลักพันมี 3 หลักร้อยมี 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 นะคะ หลักสิบมี 3 แล้วก็หลักหน่วยมี 5 ค่ะ เมื่อเรานำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ 3บวก5ได้ 8 2บวก3ได้ 5 2บวก7ได้ 9 2บวก3ได้ 5 2บวก2ได้ 4 ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่2นะคะ นักเรียนสามารถเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ช่วยกันคิดนะคะนักเรียน สีแดงค่ะ มี 5 นะคะ หลักพันมี 1 สีแดงหลักร้อยมี 3 สีแดงหลักสิบมี 1 2 3 4 5 มี 5 ค่ะ สีแดงหลักหน่วยมี 4 เมื่อบวกกันนะคะ บวกกับสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินมี 3 3 2 2 2 4บวก2ได้ 6 5บวก2ได้ 7 3บวก2ได้ 5 1บวก3ได้ 4 5บวก3ได้ 8 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่3นะคะ นักเรียน หลักหมื่นค่ะ สีแดงมี 3 หลักพันมี 3 หลักร้อยมี 2 หลักสิบมี 2 หลักหน่วยมี 4 นะคะ บวกกับสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินหลักหมื่นมี 4 นะคะ หลักร้อยมี 5ขอมาอัพค่ะ หลักพันมี 5 หลักร้อยมี 2 นะคะ หลักสิบมี 4 และหลักหน่วยมี 3 ค่ะ เมื่อบวกกันแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น 7 6 เราเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 4บวก3ได้ 7 2บวก4ได้ 6 2บวก2ได้ 4 3บวก5ได้ 8 3บวก7 3บวก4ได้ 7 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นสีแดงมี 4 นะคะ หลักพันสีแดงมี 5 หลักร้อยมี 3 หลักสิบมี 1 หลักหน่วยมี 2 นะคะ บวกกับสีน้ำเงินค่ะ หลักหมื่นมี 1 พันมี 2 นะคะ ร้อยมี 6 ค่ะ 10 มี 4 ค่ะ และหลักหน่วยนะคะมี 5 ค่ะ เมื่อบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น2บวก5ได้ 7 1บวก4ได้ 5 3บวก6ได้ 9 5บวก2ได้ 7 4บวก1ได้ 5 ค่ะ คำตอบก็คือ 57,957 นะคะ ต่อมาค่ะหมดแล้วนะคะ มาดูที่การบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นะคะ หาผลบวกนะคะ โดยโจทย์เนี่ยจะไม่เกิน 1,000 นะคะ แล้วก็ไม่มีการทดด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อ 14 เลยนะคะ แล้วก็หน้าที่ 50 นะคะ คือหาผลบวกไม่เกิน 10,000 นะคะ โดยไม่มีการทดเหมือนกัน ณข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 เหมือนกันนะคะ ข้อสัปดาห์นี้เนี่ยการบ้านจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณครูอยากให้นักเรียนลงมือทำนะคะ เพื่อที่จะฝึกนะคะการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะคะ และสัปดาห์นี้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ และถูกต้องและจบดังนั้นนะคะ คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาถามคุณครูได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ